ว้าวว้าวสวัสดีครับเพื่อนๆทั้งหลายครับเรามาพบกันอีกแล้วครับกับรายการทำอาหารง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับ วันนี้มีเมนูเด็ดอะไรจะนำเสนอกันอีกแล้วนะครับ โอ้อากาศกำลังเย็นเลยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับบางคนคงไม่สบายนะครับวันนี้ผมจะพาไปทำนี่เลยครับข้าวต้มทะเลนะครับมันจะเป็นยังไงครับทำขายก็ได้ครับทำกินก็อร่อยนะครับไปดูกันเลยดีกว่ามันจะทำยังไง
นี่ครับส่วนของการทำข้าวต้มครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวครับ ผมมาใช้หุงเอานะครับใช้ข้าวหอมมะลิแท้ครับมันจะ นุ่มครับแล้วก็กินอร่อยนะครับแต่ใครที่ทำขายนี่ ใช้หม้อใหญ่เลยครับเอาหุงข้าวหอมมะลิ แยกตั้งหากจากน้ำซุปนะครับ
นี่ครับเรามาดูส่วนต่อไปเลยดีกว่าครับขาดไม่ได้คือทะเลนะครับทะเลจากไหนครับ <laughs> ซื้อมาจากตลาดครับไม่ใช่จากไหนครับ ผมใช้ส่วนของเป็นส่วนของหมึกกรอบนะครับเพราะผมชอบกินครับมันจะกินแล้วกรึบๆครับ ใครต้องการหมึกขาวก็ใช้ได้นะครับ ส่วนที่สองครับปลาครับเนื้อปลาดอลลี่นะครับ ส่วนที่สามครับนี่คือกุ้งครับ เดี๋ยวเราจะไปลวกกันให้สุกนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นผักนะครับที่เราเตรียมครับ ใบขึ้นช่ายครับ ต้นหอมซอยครับ ผักชีฝรั่งซอยนะครับ ส่วนต่อมานี่ครับส่วนต่อมานะครับเราใช้ข่าแก่ครับเอามาซอยแล้วก็ไปเจียวนะครับใส่กับข้าวต้มมันจะช่วยเพิ่มความหอมนะครับ และนี่ครับกระเทียมเจียวครับเพิ่งเจียวเสร็จครับพร้อมกับข่าเมื่อกี้ครับเจียวใหม่ๆจะหอมนะครับใครไม่มีเวลาเจียวไปซื้อก็ได้ครับตามท้องตลาดครับ แต่ความหอมจะไม่เท่ากับเจียวเองนะครับ นี่ครับ กาด หรือ ส่วนต่อมาหัวผักกาดดองครับนี่ครับซอยครับ หรือหัวไชโป๊นั่นเองครับดองครับ เอามาซอยไว้นะครับ แล้วส่วนของน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่เราจะกินกับข้าวต้มครับ นี่ครับกระเทียมครับ ซอยครับ พริก ซอยครับ แล้วก็เต้าเจี้ยวครับที่ขาดไม่ได้ครับนี่ครับ ส่วนประกอบคร่าวๆมีเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรุงต่อเลยดีกว่าครับ นี่ครับส่วนตัวน้ำซุปนี่ผมใช้กระดูกขาตั้งครับเคี่ยวไว้ประมาณ1ชั่วโมงแล้วครับ ไม่ได้ให้ดูครับพอดีเดี๋ยวจะเสียเวลาและนานเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยครับตัดความเค็ม รากผักชีครับแล้วก็รากใบขึ้นช่ายนะครับ นี่ครับพยายามช้อนฟองออกเลยครับ นี่ครับก็ช้อนออกมาได้เยอะแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการนี่ครับ ลวกกุ้งลวกหมึกลวกอะไรในน้ำนี้เลยครับน้ำจะได้หวานขึ้นครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับ นี่ครับลวกไม่ต้องสุกเยอะครับนี่ครับพอขาวแล้วก็ขึ้นเลยครับ ใครมีที่ กระชอน ตักก็ช้อนเลยครับครับ เอาขึ้นเลยครับ เดี๋ยวกุ้งมันจะสุกเกินไปครับมันจะเละตัวเล็กลงครับ นี่ครับช้อนขึ้นเลยครับ น้ำซุปออกครับ ต่อไปครับ ปลาลงเลยนะครับชิ้นต่อไปครับ ให้ปลาลอยขึ้นนะครับสุกแล้วมันจะลอยขึ้นครับ แล้วข้าวขาวครับถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับเมื่อเราลวกของทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็เปิดไฟเบาๆครับช้อนฟองออกครับ ให้น้ำซุปมันนอนก้นครับเดี๋ยวมันจะใส่เองครับใส่ครั้งนะครับ ครับ จะใช้ไฟแรงนะครับน้ำซุปจะขุ่นกว่านี้ครับ เราปรุงรสกันเลยดีกว่าครับ ซีอิ๊วขาวครับเราใส่ไปเลยครับ แล้วก็ นี่ครับผงปรุงรสหมูครับ ใส่ไปครับ ตามด้วยพริกไทยครับ แล้วก็รอชิมรสสักแป๊บนะครับให้ได้รสตามที่ต้องการครับ นี่ครับเราได้ เราชิมน้ำซุปก่อนเลยนะครับ เป็นอะไรที่ อร่อยอย่าบอกใครเลยครับของผมพอแล้วครับใครอยากได้รสไหนนี่ เติมเอาได้อีกนะครับ เราไปจัดใส่ถ้วยเลยดีกว่าครับ นี่ครับก่อนที่เราจะไปจัดใส่จานครับเราลืมส่วนสำคัญไปครับ นี่ครับ น้ำเต้าเจี้ยวครับ ไว้กินกับข้าวต้มทะเลนะครับมันจะเข้ากันมากและอร่อยมากเลยนะครับ เรามาดูวิธีการทำเลยดีกว่าครับเต้าเจี้ยวครับส่วนประกอบครับ อันนี้ครับ ใส่ไปเลยครับ กระเทียมซอยพริกครับชอบเผ็ดเยอะใส่เยอะครับ นี่ครับใครไม่ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่น้อยนะครับ และน้ำมะนาวนะครับอย่าลืมนะครับ มะนาวลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลครับตัดน้ำตาล แล้วก็รสนัวครับสักปลายช้อน รสนัวนี่ไม่ชอบอย่าใส่นะครับเดี๋ยวเราจะไปคนแล้วก็ทำการชิมกันอีกทีครับว่าได้รสตามที่ต้องการหรือเปล่าครับน้ำจิ้มแล้วก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะออก เปรี้ยวๆเค็มๆจากน้ำเต้าเจี้ยวครับแล้วก็เผ็ดๆครับออกหวานปลายๆนะครับ เติมให้พอดีครับตามที่ต้องการเลยนะครับน้ำจิ้มตัวนี้ครับแล้วแต่คนชอบกินครับ คิดว่าอร่อยก็อร่อยครับ เราไปจัดข้าวต้มใส่ถ้วยกันเลยดีกว่าครับจะน่ากินขนาดไหนครับ อันนี้ไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ จัดใส่ถ้วยเรียบร้อยครับปลากุ้งแล้วก็หมึกครับ แล้วอันนี้ครับ น้ำร้อนครับโรยไปหน่อยนึงก่อนครับ เติมนี่ครับ ข่าเจียว กระเทียมเจียวนี่ครับให้มันโดนน้ำร้อนนะครับไว้บนมันได้ส่งกลิ่นหอมนะครับ นี่ครับหัวไชโป๊ ต้นหอมครับใส่ลงไปเลยครับ ผักชีใบเลื่อยครับเพิ่มความหอมครับ ปิดท้ายด้วย นี่ครับใบขึ้นช่ายครับ นี่ครับได้อย่างนี้แล้วครับเอาน้ำราดไปให้เต็มเลยครับ ต่อจากนี้ครับ ใส่เลยครับ โอ้โหหอมมากครับ นี่ครับข้าวต้มทะเลรวมครับ เดี๋ยวเราไป กินกับน้ำ เต้าเจี้ยวนะครับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับ